มีมีใครมั่งนะ
มีพี่กับพี่คุณกับพี่ยูเล
เออเขาทำอะไรกัน
เขาจับมัน
เขาอยู่ทีมเดียวกันไหม
ทีมเดียว
ทีมเดียวกัน ชื่ออะไรนะชื่อพี่อะไรนะ
พี่ยูเล
พี่ยูโรเหรอ อ๋อ
ยูเล
อ๋อยูโรพ่อเรียกถูกไหมเนี่ยยูโรเนี่ย ถูกไหม
อืม มันถูก
ไม่ถูกต้องเรียกพี่อะไร
พี่ยูเล
อ๋อพี่ยูโร แล้วพี่ยูโรเป็นเพื่อนกับพี่อะไร
พี่คุณ
พี่อะไรนะ
พี่คุณ กับพี่ยูเล
อ๋อพี่เจ้าคุณกับพี่ยูโร
กิน
ก็ทำอะไรกัน
ก็เจ็บมัน
เราเตะบอลกัน
ทีมเดียวอ่ะ
อืม
ทีมเดียว
ทีมเดียวกัน
ทีมเดียวกันอ่ะ
อ๋อทีมเดียวกัน พี่ยูโรเล่นตำแหน่งอะไร
ทำหนูไม่รู้
ไม่รู้ ปีกซ้ายกับแบ็กซ้าย รู้จักไหม
พี่คุณ จำ พี่คุณเด็กท้าย
อ่าพี่เจ้าคุณเตะซ้ายจันจ้าเตะข้างไหน
พี่ ท่านนี้
ข้างนี้ไหนเตะข้างไหนจันจ้าถนัดข้างไหนโอ้ซ้ายเหมือนกันเลย โอ้โหขวา เตะข้างซ้าย โอ้โหเตะซ้ายเหมือนพี่เจ้าคุณนะโอ้เตะขวาด้วย ได้สองข้างเลยเหรอ
จะจงข้างได้จงข้าง
เออเตะเตะได้สองข้างแล้วพี่ยูโรถนัดข้างไหน
ข้างนี้
ข้างนี้ข้างซ้ายเหมือนกัน ข้างขวา พี่เจ้าคุณถนัดข้างไหนพี่เจ้าคุณ ไม่รู้ พี่เจ้าคุณถนัดซ้าย ไหนเตะข้างซ้ายพ่อดูหน่อย เออ
กลัว
กลัว กลัวเชือกกางเกงตัวเองเนี่ยนะ
กูด้วยกางเกง
โอ้ย หลอนไปแล้วมั้งกลัวเชือกกางเกงตัวเองเนี่ย หลอนเหรอ
หลอน
หลอน
ไม่จะลงไหน ลงไม่ ไม่จะลงไหน
ไหนลองพูดสบายสบายดิ
สบายสบาย
อ้าวไม่มีค่าละ พูดใหม่
ค่ะ
ไม่ใช่เอาให้ครบดิ
ค่ะค่ะ
สบายสบายค่าอย่างนี้
จะจะสบายสบายค่ะ
อ๋อโอเค
ไม่จะมาออกเลย
เอาออกทำไมมันติดกันอย่างเงี้ยดีแล้ว เดี๋ยวกางเกงหนูก็หลุดหรอกถ้าไม่เอาออกอ่ะ
จะได้ จะไป
อืม
จะไป จะได้เห็นพี่ เจี๊ยบ เจี๊ยบ
จ๋า
เจี๊ยบผมผมเจี๊ยบ
ว้ายร้อนขนาดนี้กลางวันเขาไม่ห่มกันเพราะว่าอะไรมันสบายสบายค่ะ
มันสบายสบายค่ะ
<laughs>
นอนที่นี้
เออนอนแค่นี้มันมันร้อนกลางวันเขาไม่ห่มกันเขาต้องห่มกลางคืน
คุณคุณนั่งขึ้นหลับเด็กเนี่ย
เออที่หลับแบบเนี้ยมันหนาวไงต้องห่ม
ต้องต้องผมพูด
ต้องห่มตอนมืดกลางวันนี่เขาไม่ห่มกันมันร้อน เพราะว่าอะไรนอนแบบนี้มันสบาย
สบายสบายมันสบาย
<laughs> ต้องพูดว่าสบายสบายค่ะแบบนี้ ทำไม
แต่มันเป็น สบายสบาย ค่ะ
โอเค เก่งมาก แล้วถ้าพ่อพ่อเจี๊ยบกอดแน่นๆต้องพูดว่าไง
ไม่ได้ หนูเด็ก ค่ะ
มาพูดใหม่พูดชัดๆถ้าพ่อ
ไม่ได้พูดหนู เด็กค่ะ
<laughs> เถอะค่าพูดดีๆ
เด็กค่ะ
โอเค บ๊ายบายกล้องหน่อยบ๊ายบายกล้อง ยิ้มหวานด้วย แล้วก็ทำไง mini heart ให้กล้องหน่อย อ้าวหลับซะแล้ว นี่มาทำ mini heart ให้กล้องก่อนเร็ว mini heart โอเค เดี๋ยว